สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการเอาวิดีโอลง YouTube แบบที่ทุกคนก็ทำกันก็กดไปล็อกอินก่อนแล้วค่อยกดอัปโหลด กดตรงนี้หรือจะลากไฟล์มา อันนี้คือที่อยู่ของไฟล์วิดีโอ สมมติอัพอันนี้ มันก็จะโหลด ระหว่างนั้นเราก็ตั้งชื่อว่าชื่อคลิปคืออะไร ทดลอง อันนี้คำที่คนจะคนพิมพ์แล้วจะหาเจอ ก็พิมพ์ไปว่า อันนี้เพิ่มข้อความในวิดีโอ อันนี้เป็นการแชร์คลิปให้ใน Google แล้วก็ Twitter คำบรรยายก็คือคำใต้คลิป จัดทำโดย จัดทำโดยลิงก์แปะไปเลยปุ๊บเสร็จ เวลาสมมติเสร็จแล้วนะ กดเผยแพร่ แล้วเราก็จะได้ลิงก์ตัวนี้มา กดลิงก์ตัวนี้ แล้วก็ดูได้เลย ก็ง่ายๆก็ขอเพียงจบที่เพียงเท่านี้